เอ๊ะ สิวขึ้นอีกแล้ว บีบดีไหมนะ เคยไหมคะสาวๆ แค่เห็นสิวเม็ดเดียวก็อดใจไม่ไหวต้องเอานิ้วไปบีบแค่แกะเกา แต่รู้ไหมคะว่า พฤติกรรมนี้อาจทำให้สิ่งเล็กๆ อย่างสิวกลายเป็นปัญหาใหญ่ในระยะยาวได้ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสวยงามสมใจกับเคล็ดลับความงามที่เรานำมาฝากกันในทุกสัปดาห์ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนแอบทำอยู่เป็นประจำนั่นก็คือการบีบสิว หลายคนคิดว่ามันช่วยให้สิวหายไวขึ้นแต่ความจริงแล้วอาจกลายเป็นฝันร้ายของผิวเลยก็ได้นะคะ ขอถามหน่อยค่ะใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง มีสิวเม็ดหนึ่งขึ้นตรงกลางหน้า ลองบีบเองแบบไม่ทันคิด และวันต่อมากลายเป็นแผลแดงมีหนองและสุดท้ายทิ้งรอยดำไปอีกเป็นเดือน ใครเคยเป็นบ้าง เราเป็นเองค่ะ เพราะบอกเลยว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว พฤติกรรมการบีบสิวไม่ว่าจะใช้มือเปล่าหรือคัตตอนบัดถ้าทำแบบผิดวิธีผลที่ตามมานั้นแสนเจ็บปวดทั้งใจและผิว ทำไมไม่ควรบีบสิว เพิ่มการอักเสบ การบีบสิวด้วยแรงกดอาจทำให้แบคทีเรียจากมือเข้าไปในรูขุมขนได้ลึกยิ่งขึ้นส่งผลให้สิวอักเสบมากขึ้นและอาจกลายเป็นซีสหรือสิวหัวหนองขนาดใหญ่ ทิ้งรอยแผลเป็น แม้สิวจะหายไปแต่แผลเป็นและรอยดำมักจะอยู่กับเรานานเป็นเดือนหรืออาจถาวรเลยก็ได้ เสี่ยงติดเชื้อ มือของเราไม่ได้สะอาดตลอดเวลาการสัมผัสหน้าหรือบีบสิวอาจนำพาเชื้อโรคเข้าสู่ผิวหน้าทำให้เกิดการติดเชื้อซ้ำ ผิวขรุขระไม่เรียบเนียน เมื่อบีบสิวแรงเกินไปผิวหนังบริเวณนั้นจะช้ำและฟื้นตัวยากส่งผลให้เกิดผิวไม่เรียบและขรุขระได้ในอนาคต แล้วเราควรทำอย่างไร หากมีสิวอักเสบควรใช้ยาทาสิวที่มีส่วนผสมของเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์หรือซาลิไซลิกแอซิด หากสิวไม่ยุบภายใน สองถึงสาม วันควรปรึกษาแพทย์ผิวหนัง หมั่นล้างมือและหลีกเลี่ยงการจับหน้าโดยไม่จำเป็น ใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่อ่อนโยนและเลือกผลิตภัณฑ์บำรุงที่ไม่อุดตันรูขุมขน วันนี้เราได้รู้แล้วว่าการบีบสิวไม่ใช่ทางลัดสู่ผิวใสแต่เป็นการเปิดประตู ให้ปัญหาผิวอีกมากมายตามมาทั้งสิวลุกลามรอยดำและแผลเป็นที่รักษายาก ดังนั้นหากคุณรักผิวตัวเองจริงๆทางที่ดีที่สุดคืออย่าบีบสิวด้วยตัวเองและเปลี่ยนมาใช้การดูแลผิวอย่างถูกวิธีจะช่วยให้ผิวสวยใสและแข็งแรงยิ่งขึ้นในระยะยาวค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเคล็ดลับดีๆจากช่องสวยงามสมใจ หากชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวยให้สุดแล้วหยุดที่สวยสมใจ บ๊ายบายค่ะ